สวัสดีค่ะ MUT 31 เฟิร์ส หวัง ภัทราพรหวังค่ะ วันนี้สิ่งที่เฟิร์สอยากจะพูด เฟิร์สต้องขอโทษด้วยว่าเฟิร์สไม่ได้เตรียมบทมาเลยค่ะ เฟิร์สอยากจะพูดถึงเรื่องเส้นทางนางงามของเฟิร์สที่ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมา เฟิร์สสู้ มากๆเลยค่ะ ตอนเข้ามาในวงการนางงาม มีข้อติติงเฟิร์สเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยที่ไม่ได้เป็นแบบฉบับที่ทุกคนมองว่าสวย การพูดภาษาอังกฤษ วันนี้ หนูอยากจะบอกว่าหนู happy มากที่หนูมายืนตรงนี้ค่ะ วันนี้มัน 9 ปีแล้วค่ะ หนูไม่อยากจะดราม่าเลยในวันนี้นะคะ แต่ว่า ค่ะ แต่ว่า สิ่งที่อยากจะบอกคือหนูภูมิใจมาก ภูมิใจในตัวเองมาก ไม่ว่า ปีนี้มันจะเป็นปีของหนูหรือไม่ แต่ หนูพยายามมากจริงๆ แล้วก็หลายๆคน มักจะ ให้ความสำคัญ เป็นเรื่องของ performance เรื่อง speech ทำไมทุกคนจะต้องแบบแบ่งว่าแบบจะต้องเป็นอันใดอันหนึ่งค่ะเฟิร์สเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งนี้ในตัวเอง แล้วก็ แค่อยู่ที่ว่ามันจะโดดเด่นด้านไหนมากกว่ากัน แต่ว่าหนูอยากให้มองเฟิร์ส ที่ใจ คือหนูรักการเป็นนางงามมากค่ะ รักการเป็นนางงามมาก เพราะก่อนที่จะมาตัดสินใจมาประกวดในปีนี้อีกครั้งหนึ่ง หนูก็คิดกับตัวเองค่ะว่ามันยังเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่เป็นเป้าหมายของเรา มัน หลายครั้งมากค่ะ หนูผ่านการประกวดมาหลายรอบมาก 2019 หนูก็คิดวันนี้มันยังเป็นสิ่งนั้นอยู่ แล้วหนู รู้สึกว่า ถ้าไม่เป็นนางงามจะเป็นอะไรมันคงจะมีค่ะ มันคงจะมี way ของมัน มีการใช้ชีวิตของเราต่อไปค่ะ แต่ว่า วันนี้หนูก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าหนูมีใจที่จะเป็นนางงาม หนูอาจจะ พูดไม่เก่ง สำหรับใครบางคนที่กำลังมองอยู่ แต่ว่า หนูเชื่อว่าการกระทำสำคัญกว่าค่ะ การเป็นนางงามสำหรับหนูไม่ใช่แค่เดิน ไม่ใช่แค่พูด แต่ว่าสิ่งที่หนูทำมาทั้งหมด มันคือการทำให้คนอื่น มันคือการที่เราอยากจะ เป็นแรงแรงหนึ่งที่ support ใครก็ได้ไม่ว่าเรื่องอะไรหนูไม่อยากจะบอกว่า หนู support เรื่อง LGBTQ หนู support เรื่อง environment แต่หนูทำได้ทุกอย่าง หนูเห็นความสำคัญของสังคม เห็นว่าทุกคนอยู่ร่วมกันมันก็ต้องช่วยกัน support กัน หนูไม่อยากจะมาแบ่งว่าหนูมี content อะไร หนูมีโครงการอะไร แต่ว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรหนูรับฟัง แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำทุกอย่างค่ะ
เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดีๆหนูก็พร้อมจะทำหมด
ถูกต้องค่ะ
เฟิร์สคิดว่าตัวเองในปีเนี้ยในครั้งเนี้ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็น best version ของหนูหรือยัง
เป็นค่ะแม่ปุ้ย
ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ดีที่สุดค่ะ อยากจะพูดต่อค่ะ หนูขอบคุณมาก ๆ เลยที่ ให้หนูกลับมาได้ ให้โอกาสหนูได้กลับมาแสดงศักยภาพอะไรก็ตามอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนูอยากจะบอกว่าการประกวดนางงามมันอาจจะเป็น entertainment อย่างหนึ่ง แต่สำหรับหนูมันคือทุกอย่าง ค่ะ
คือการประกวดนางงามของเฟิร์สมา9 ปีก็ถือว่า มันเป็นเวลาที่นานมากๆสำหรับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรอะนะคะ ก็อยากจะถามเฟิร์สว่า มีกำแพงอะไรไหมที่เฟิร์สคิดว่าตัวเองยังทำลายมันไม่หมด
จริงๆ หนูพยายามคิดนะคะว่าบางทีเราดูตัวเองเราอาจจะดูไม่ออก แต่หนูก็พยายามคิดเข้าไปว่ามันคือเรื่องอะไร แต่หนูรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หนูมีกำแพงค่ะ เรื่องการพูดหนูอุ๊ยไมโครโฟนก็คือกลัวแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ ก็คือ <laughs> กลัวแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่า mistake ของหนูก็คือหนูคิดเยอะ หนูมีคำตอบแรกที่อยู่ในใจ แต่ทุกครั้งทำไมหนูไม่ตอบมันออกมา หนูกลายเป็นว่าทำไม คนอื่นจะคิดว่ามันถูกไหม คนอื่นจะคิดว่ามันผิดไหม หนูดันไปคิดตรงนั้น แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากพูดอะไรหนูก็จะพูดค่ะ แล้วก็เชื่อว่าตรงนี้มันคือคำตอบที่ดีที่สุด